โอ้โห เจอกับ บอสแล้วผม ด่านหนึ่งนี่อะไรนี่ ไบสันนะครับ คือเราต้องทำยังไงครับ อ๋อคือเราต้องหนีอะครับ อ๋อหลบผู้ครับหลบผู้หลบทุกสิ่งอย่างครับผม เพื่อที่จะได้ ยิงเขาครับผม ขอเดานะครับขอเดาเลย ต้องฮาโดเคนแน่ๆครับผม โอ้ย ไม่ใช่ฮาโดเคนครับผมไม่ทราบว่าแพ้อะไรเหมือนกัน ขอเป็นบัสเตอร์ธรรมดาเลยครับผมทั้งนั้นครับผม บอสด่านแรกดูท่าทางค่อนข้างง่ายครับผมแต่ว่า อ้าว ชนะแบบงงโอ้โหทางอีอยู่ตรงหน้าครับเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ครับผม เซ็งเบย อ่ะตัวต่อไปครับผม โอ้โหหนามมาแต่หัววันเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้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 โห อันนี้น่ากลัวครับผมอันนี้น่ากลัวจริง ใครสั่งใครสอนให้ ทำด่านทำอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ถ้าตกโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ ถ้าตกก็คือเซ็งเซ็งมากครับผม โอ้โหขึ้นไปโดนเองทำไมนะลิงซ่า โอ้โห อย่าไปยุ่งกับมันครับดีที่สุด พอกันที เป็นด่านที่ค่อนข้างจะต้องใช้สมาธิโอ้โห ค่อนข้างจะต้องใช้สมาธิเยอะทีเดียว ยากยากยากครับผม ไม่ชอบอะไรที่มันอย่างนี้เลยจริงๆแบบมันเยอะมันเยอะสุดๆไปเลย เอากันตั้งแต่หัววัน อ๋ออย่างนี้นี่เองครับผม บาเลียครับบาเลียช่วยคุณได้ครับผม โอ้โห กะผิดครับผมนิดเดียวนั่นเอง ลิงซ่าเอ้ย จะเรียกว่ายังไงดี โง่เหรอหรืออะไร เอาจริงยังเนี่ยเอาจริงยัง กระเด้งแล้วก็ กลับลงไปข้างล่างกันเลยทีเดียว ค่อนข้างจะเกลียดอะไรนี่นะมึง นี่นะมึงเอาสิกับกูทีนี้เอาสิเอาสิ โง่อยู่ตั้งนาน แม่ง เกลียดครับผม เฮ้ย มันต้องได้ครับผมมันต้องได้ ไม่มีฟาร์มแล้วเหรอ อยากได้ฟาร์มน่ะโอ้โห ไม่ drop ส้นตีนอะไรให้เลยครับผม อัพเหลือ2ทางอีเหลือ4ครับผม โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย โดนนก ระเบิดตูดข้างหลังครับผม สวยที่สุดในโลกเลยครับผม แต่ไออย่างนี้ก็ดีนะผมว่า ได้ผ่านไปเรื่อยๆได้เก็บของเก็บเลือด หน้าคนนี่มีอะไรหรือเปล่า ดีมาก บอสใหญ่ตัวที่สองนี้จะเป็นยังไง ตัวอะไรอ๋อบัลล็อกครับผม โอ้โห ค่อนข้างจะรวดเร็วทีเดียว แต่ก็ อะไรเนี่ยโอ้โห skill นี่มันเจ๋งจริงครับผมโอ้ยไต่แข่งกันได้ด้วย คือ พยายามโอ้โหกำลังจะบอกว่าพยายามอย่าให้มัน ไต่ราวกระโดดอะไรอย่างเงี้ยผม จริงๆง่ายจริงง่ายครับผม แต่ว่าโจมตีแรงมากแรงแรงแรงครับผม หัวเราะ <laughs> เชี่ยมันโกงผมอีกแล้วอ่ะ เอาละครับ ขอใช้ถังอีครับผม ไม่อยากเสี่ยง ลองดูฮาโดเคนแล้วกัน ไม่แพ้ฮาโดเคนครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าแพ้อะไร เฮ้ย <laughs> มันยากนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งไหมเนี่ยเลเซอร์ดูแล้วกันแรงๆ ไม่แพ้ครับ ฮะอ๋อพอเตะแล้วหน้ากากมันหล่นครับผม โอ้โหตายแบบว่าท่าสวยงามมาก เริ่มเกิดอาการเซ็ง อัพเหลือศูนย์แล้ว ไม่ใช่ไฟครับผม ไม่ใช่แตงโมด้วยครับ เตะก็ไม่ใช่ระเบิดก็ไม่ใช่ แพ้อะไรล่ะตัวนี้เนี่ย โอเคครับผม เล่นด่านใหม่อีกทีแล้วกัน โอเค ผมจะจำไว้ครับว่าผมเกลียดบัลล็อกครับ โอ้โห กระเด็นลงมา ถึงบ้านเก่าเลยครับผม โอ้โหลบลบครับลบครับ เลือดเหลือ2แล้วครับผม ลบ ให้กูสักบ้า ขอเลือดก้อนใหญ่ได้ไหมอ่ะ ได้ทีละ2ขีด2ขีดนะ เซ็งครับผมเซ็งครับ โอ้โห โดนหลอกครับผม มันไม่ drop up ให้ผมเลยครับ เซ็งที่สุดเลยครับ รู้สึก ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ มาเอาจริงแล้วนะ บล็อก แม่งสไลด์ก็ไม่ทันนะครับผม แขนมันกว้างมากครับผมขณะมันที่มันยิงน่ะ ดูดิ หลบไม่ได้ครับผม ไม่เข้าใจบอสตัวนี้จริงๆเลยครับผม มันจะไอ้เหี้ยอะไรของมัน เฮ้ย ยากครับผมตัวนี้ยากจริง <laughs>